สำหรับ อี พี นี้นัดอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ พามาชมโครงการอัยย์รดาค่ะสำหรับโครงการนี้อยู่ในย่านของปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ตารางวาค่ะ เป็นรูปแบบทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ มีการต่อเติมลงหลังคาจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับที่นัดยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ กว้างแบบเต็มพื้นที่เลยค่ะ รวมถึงยังมีระเบียงค่ะ แบบเต็มพื้นที่เลยนะคะสำหรับค่ะบริเวณด้านหลังตัวบ้านเป็นหนึ่งห้องนอนค่ะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะคะ โต๊ะข้างเตียงตู้เสื้อผ้าหรือว่าตู้โชว์ รวมถึงค่ะอีกหนึ่งห้องจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำเป็นห้องพักได้อีกด้วย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้นัดอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ พามาชมโครงการอัยย์รดาค่ะสำหรับโครงการนี้อยู่ในย่านของปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ ต้องบอกว่าโครงการนี้เดินทางเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางเลยค่ะ รวมถึงสถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสปลวกแดง โรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดง และสำหรับภายในบ้านจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวตามนัดเข้าไปชมได้เลยค่ะ นัดเดินเข้ามาในบ้านเลขที่ แปดเก้าเก้าทับเก้าหนึ่ง ขนาดเนื้อที่ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ตารางวาค่ะ เป็นรูปแบบทาวน์โฮม สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ มีการต่อเติมลงหลังคาจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ บ้านกว้างเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับนะคะ ประตูบานสไลด์ค่ะ แล้วก็หน้าต่างรอบตัวบ้านเลย ทำให้บ้านดูสว่าง แล้วก็สามารถรับลมค่ะ เข้าสู่ตัวบ้านได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ สำหรับค่ะหลังบ้านนะคะ มีการค่ะต่อเติมนะคะกับเคาน์เตอร์ครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของหลังบ้านสามารถค่ะทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วย และสำหรับหนึ่งห้องน้ำค่ะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครันสามารถอาบน้ำได้ด้วย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ เดินขึ้นมาชั้นสองค่ะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ และ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ สำหรับที่นัดยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นห้องด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ กว้างแบบเต็มพื้นที่เลยค่ะ รวมถึงยังมีระเบียงค่ะ แบบเต็มพื้นที่เลยนะคะ สามารถวางราวตากผ้าค่ะ หรือว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะคะ สำหรับค่ะบริเวณด้านหลังตัวบ้านเป็น หนึ่ง ห้องนอนค่ะ ขนาดกำลังดีเลยค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตนะคะ โต๊ะข้างเตียงตู้เสื้อผ้าหรือว่าตู้โชว์ รวมถึงค่ะอีกหนึ่งห้องจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำเป็นห้องพักได้อีกด้วย สำหรับห้องน้ำค่ะ สามารถใช้ส่วนรวมบริเวณชั้นสองได้เลยค่ะ
การเดินทางไปยัง หมู่บ้านอัยย์รดาปลวกแดงระยอง โดยเริ่มต้นจาก ตลาดชิวอมตะ ขับตรงไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้าย โครงการจะอยู่ทางขวามือ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการอัยย์รดาค่ะ หากท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของสามารถทักมาสอบถามและพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ ฝากติดตามทั้ง สาม ช่องทางกับ Facebook YouTube TikTok และสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกับบ้านบ้านแอปพลิเคชันที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง สามพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝดทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์หรือคอนโดมิเนียมค่ะ ที่สำคัญนัดหมายเข้าชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชัน อี พี นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้